สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันดีค่ะ วันที่ 8 เดือน 8 2563 นั่นเอง เจนเลยมีตำแหน่งงานพี่เลี้ยงเด็กนะคะ รายได้สูงถึง 25,000 บาท แล้วก็ยินดีรับทุกสัญชาติเลยนะคะ มาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะสำหรับวันนี้เจนได้นำตำแหน่งนะคะ เป็นเปิดสมัคร รับพี่เลี้ยงเด็กนะคะ มีทั้งเด็กแรกเกิดแล้วก็เด็กโต มีทั้งแบบเป็นประจำแล้วก็ไปกลับ และที่สำคัญยินดีรับชาวต่างชาติด้วย โดยการเปิดรับครั้งนี้นะคะ เขาหางานได้ทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดด้วย อันนี้ต้องไปสอบถามนะคะ ว่ามีจังหวัดไหน เดี๋ยวเขาจับลงให้แต่ละพื้นที่นะคะ รายได้นะคะเริ่มต้นที่ 15,000 บาทถึง 25,000 บาทค่ะ ขอคนที่มีใจรักเด็ก เล่นกับเด็กได้ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อน เคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาก่อน เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนนะคะ ก็สามารถไปสมัครที่นี่ได้ ที่สำคัญสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ต้องเป็นคนที่พูดไทยได้ มีความรับผิดชอบด้วย ทุกคนเลยนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบ เป็นคนขยันอดทน ไม่รังแกเด็ก หากเป็นชาวต่างชาติ อันนี้ฟังดีๆนะคะ หากเป็นชาวต่างชาติ ต้องมีเอกสารพาสปอร์ตอะไรให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ เขาถึงจะรับนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่มีญาติพี่น้องหรือว่าคนที่สนใจอย่างไรนะคะ ก็สามารถ ไปสมัครที่นี่กันได้ค่ะสำหรับวิธีการสมัครนะคะ ก็จะมี LINE ที่ใช้ในการติดต่อให้ หากไม่ตอบ LINE นะคะ ให้ LINE ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวเขาจะมาทยอยตอบนะคะ เพราะว่าแต่ละวันมีคนทักไปหาเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเจนทิ้ง Line ID ไว้ที่ใต้คลิปให้ สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิป แล้วก็ไปสมัครงานกันนะคะ ขอให้ได้งานเร็วๆ เพราะว่าวันนี้วันดีวันที่ 8 เดือน 8 2563 นั่นเอง ขอให้ทุกคนได้งานตามที่ทุกคนต้องการนะคะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า หากใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ